บางมดขึ้นเวทีเลยนะคะเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะคะสำหรับคลิปลุงตู่ขึ้นเวทีปราศัยของพรรคพลังประชารัฐซึ่งจัดว่าเป็นเวทีปราศัยใหญ่ในพื้นที่กรุงเทพเพราะว่าลุงตู่บอกว่าขอให้พี่น้องประชาชนที่สนับสนุนพรรคพลังประชารัฐนั้นยิ้มหวานหวานน่าหวานหรือเปล่าไปดูกันหน่อยนะคะเพราะว่าวันนี้เองพรรคพลังประชารัฐจัดเวทีปราศัยใหญ่นะคะที่ เขตทุ่งครุจังหวัดกรุงเทพที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติบางมดนั่นเองนะคะแกนนำไปกันอย่างคับคั่งเลยและนี่ก็เป็นคลิปที่2หลังจากเมื่อวานนี้คลิปแรกที่สุโขทัยคลิปนี้นะคะมาที่กรุงเทพลีลาท่าทางหรือว่า background อาจจะเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าการพูดคำพูดหรือ acting ของนายกเนี่ยวันนี้ไม่เหมือนเดิมนะคะคุณอุตมะขึ้นเวทีกล่าวปราศัยเลยเพราะว่าท่านเป็นหัวหน้าพรรคนะคะท่านก็พูดว่า คือเวทีแรกในกทมเลยสำหรับของพรรคพลังประชารัฐในวันนี้ถือว่าเป็นพรรคน้องใหม่แต่ว่าหัวใจเนี่ยพองโตเพราะว่าเอาแรงกายแรงสมองเข้ามาทำงานให้พี่น้องประชาชนขอโอกาสมารับใช้อย่างเต็มที่แล้วช่วงหนึ่งของการปราศัยก็อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนะคะเป็นคลิปวิดีโอของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะสื่อสารถึงประชาชนมีใจความตอนหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าอยากจะให้ยิ้มหวานๆให้กันไม่ต้องทะเลาะกันฉีกยิ้มกว้างๆตัวนายกเองก็บอกว่ายิ้มมากขึ้นนะคะตอนนี้เห็นความสำเร็จบ้างแล้วถ้าเกิดว่าเห็นรอยยิ้มของประชาชนมากขึ้นท่านจะยิ้มออกกว่านี้อันไหนลองไปฟังบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ
แล้วเข้าใจไหมว่าเราจะทำไงต่อไปเราจะต้องทำต่อจากของเดิมที่มานี่แหละหลายอย่างต้องเริ่มใหม่หลายอย่างต้องเพิ่มขึ้น แต่ต้องช่วยกันนะครับด้วยสองมือ68 ล้านหัวใจเดินด้วยกันข้างหน้า ไม่ลงมือมันก็ไม่สำเร็จก็ทุกคน เชื่อมั่นในเมื่อทุกคนเชื่อมั่นผมมา5 ปีแล้ว5 ปีแล้วไม่ใช่สั้นๆนะ5 ปีแต่มันมีอนาคต เราทำเพื่ออนาคต อนาคตต้องทำวันนี้ไม่ใช่ไปหวังข้างหน้าอย่างเดียวและมันต่อยอดจากอดีตที่เราทำมาแล้ว มันจะเดินหน้าต่อไปวันนี้โลกมาอย่างนี้ วันนี้ประเทศไทยเจริญเติบโตมาแบบนี้ อะไรดีผมก็ทำต่อ อะไรที่ไม่ดีผมก็ไม่ทำร่วมมือเรานะครับยิ้มยิ้มหวานให้กันเราต้องไปทะเลาะกันอีกฉีกยิ้มกว้างๆนะครับผมเองก็ยิ้มมากขึ้นในตอนนี้
ขอรอยยิ้มขอรอยยิ้มนะคะ
ครับ ยิ้มหวานๆให้กันนะฮะ
จ้า
อาฟ้าของเลขาธิการพรรคคุณสนธิรัตน์ก็บอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งครั้งสำคัญคืนประชาธิปไตยประชาชนช่วยกันไม่ให้บ้านเมืองกลับไปเป็นเหมือนเดิม การที่พรรคพลังประชารัฐต้องเกิดขึ้นก็เพราะการเมืองสองขั้วที่สู้กันมายาวนานประเทศหยุดนิ่งมา10 ปีพรรคขออาสามาเป็นทางออกของประเทศครับ
ค่ะแล้วก็เลยได้เชิญนะคะพลเอกประยุทธ์มาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพราะว่าบ้านเมืองต้องการผู้นำที่เข้มแข็งแล้วก็จริงใจกับประชาชนก็จากนี้ไปก็อยู่ที่ประชาชนเป็นผู้ตัดสินอนาคตของประเทศนะคะ
ครับ